มนัสเป็นได้ ถึงไม่ใช่คดีเด็ด เปลี่ยนกับ พิเชษ ลูกฉัน ไม่เย้าไม่หยอก รอออกกับสายัน ไม่เย้าไม่หยอก ออกกับสายัน ไม่ต้องเย้ยยันขยี้ ลิเกไหว้ครูให้มาดูอีกครั้ง ปี นี้ผมยังรอดอยู่ นี่เหลือเท่าไร เหลือใครไม่รู้ ไม่อาจลบหลู่เห็นร่าง ถ้าไม่สนุก ก็อย่ารุกหนีเพราะลิเก รุ่นนี้เหลือน้อย ทำไมลิเกรุ่นนี้เหลือน้อย บางไม่สบายบางก็ตายกันบ่อย คิดแล้วเงาหงอยเงื้องาง บอกบุญพา
จ้าพ่อ
รีบมากับพ่อ
ไม่ไปฉันไม่ไปกับ
ไม่ไปไม่ได้เหรอ
อย่า
พ่อ
พี่
ลีลาหลบลี
ฉันอยู่กับแม่
ไม่ให้ลูกไปไม่ได้เหรอ
เจ้าพระพลิงไปกับหญิงสารพี
ฉันเป็นห่วงลูก ฉันเป็นห่วงลูก
ไม่อาจจะหนีเพิ่มพาง
บุญพา
แม่ช่วยฉันด้วย
จะไม่อยากให้บุญพาไปกับพี่เลย
พระองค์คิดให้ดีนะพระเจ้าค่ะ
พาไปกับพ่อ
พ่อ ฉันไม่ไปกับพ่อฉันอยู่กับแม่
หัวทักมาถม จมเต็มที่
พ่อฉันจะพ่อ
รีบไป ทันที เดินทางไปกับพ่อ
พ่อ แม่ แม่